แท็บเล็ตมือถือใช้แทนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้จริงไหมคลิปนี้หลายคนน่าจะเห็นนะครับในปัจจุบันเนี่ยทั้งมือถือทั้งแท็บเล็ตหรือ iPad อะไรอย่างเงี้ยนะแทบจะใช้ได้เหมือนกับโน้ตบุ๊กหรือ PC ไปทั้งหมดแล้ว แต่จริงๆแล้วนะครับสุดท้ายแล้วไอ้โน้ตบุ๊กหรือ PC เนี่ยมันก็ยังจำเป็นอยู่เพราะว่าการใช้งานมันไม่เหมือนกันพี่เอกเคยเป็นคนหนึ่งที่จะซื้อแท็บเล็ตนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้แทนโน้ตบุ๊กหรือ PC ได้ มันก็ใช้ได้บางกรณีครับสุดท้ายแล้วก็ต้องมีโน้ตบุ๊ก PC อยู่ดี จริงๆแล้วมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยก็ทำแทน PC โน้ตบุ๊กเนี่ยได้หลายเรื่องครับอย่างเช่นใช้เล่นโซเชียลตอบแชทดูหนังฟังเพลง ใช้ประชุมออนไลน์ได้วิดีโอคอลก็ได้ หรือจะทำงานเบื้องต้นเช่นพิมพ์เอกสารทำสไลด์หรือแก้ไฟล์งานต่างๆ หรือจะวาดรูปโดยใช้ปากกา stylus แบบนี้ก็ได้ โดยเฉพาะแท็บเล็ตแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันพกง่าย แบตก็อึดด้วย แล้วก็ใช้งานสะดวก แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ PC โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ยังมีจุดที่แท็บเล็ตมือถือทำแทนไม่ได้ อย่างเช่น งานที่ต้องการประสิทธิภาพสูงๆ เช่นตัดต่อวิดีโอ เหมือนมือถือก็ตัดได้ครับ แต่ว่าใช้ PC หรือโน้ตบุ๊กก็ตัดออกมาได้ดีกว่า หรือเล่นเกม 3D ทำกราฟิกทำแอนิเมชันหรือจะเขียนโค้ดโปรแกรม หรือจะเป็นงานที่ต้องพิมพ์เยอะๆทำหลายๆหน้าต่างพร้อมๆกัน งานที่ต้องการโปรแกรมเฉพาะทาง ซึ่งมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยยังไม่รองรับเต็มที่ และอีกอย่างหนึ่งที่คอมพิวเตอร์ทำได้มากกว่า คือมันสามารถอัปเกรดปรับแต่งฮาร์ดแวร์ เช่น พวกเพิ่มแรมการ์ดจอ ซึ่งมือถือและแท็บเล็ตเนี่ยทำไม่ได้ สรุปนะครับ ถ้าเกิดใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป พี่เอกว่ามือถือแท็บเล็ตก็เอาอยู่ละแต่ถ้าต้องใช้เพื่อทำงานจริงจัง สร้างรายได้ทำเป็นอาชีพ อย่างเช่นสายครีเอทีฟเกมเมอร์หรือ productive ยังไงก็แล้วแต่คอมพิวเตอร์ก็ยังขาดไม่ได้ครับ ต้องใช้อยู่ดี ใครบ้างที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือเนี่ยทำงานแทนคอมพิวเตอร์บ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยครับ